ตลอดเวลา2ปีที่เรารู้จักกันมาทิพก็อาจจะมองว่าพี่ไม่มีความรู้สึกที่ดีๆให้หรือว่ามีความตั้งใจว่าจะทําให้ทิพแต่ว่าเราก็มีความประทับใจด้วยกันหลายๆที่หลายๆอย่างที่เราได้ไปเที่ยวด้วยกัน ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพี่มีคิดตลอดว่าจะมีวันนี้หรือว่าที่เราจะได้อยู่ด้วยกันทิปอาจจะยังไม่เชื่อใจพี่แต่พี่ก็จะพิสูจน์ตัวเองให้ทิพเห็นว่าพี่ทำเพื่อทิพคนเดียวและพี่ก็บอกคนรอบข้างไปหมดแล้วแม้ที่บ้านก็จะบอกว่าจะไปคุยแต่คุยกับผู้ใหญ่ของทิปความรู้สึกตลอดเวลาที่เราคบกันมาสองปีก็อยากให้รู้ว่า พี่รักทิพนเดียวและจะรักทิพ์ตลอดไป